คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ งวดครับ ไม่รวมงวด ไม่รวมงวดที่เราจะคำนวณนะครับ ไม่รวมงวดที่เราจะคำนวณหานะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกสาม นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม เน้นในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ เข้ามาทั้งหมด สิบสี่ งวดการคำนวณนะครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อ่ะ เรามาดูในของการคำนวณเลยแล้วกันนะครับ ว่ามัน คำนวณแล้วที่ไปที่มากันยังไงนะครับ เราใช้ในส่วนของ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสี่นะครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยนะครับ หลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นสี่ สี่บวกด้วยสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยแปดสี่สามสองนะครับ บวกด้วยสองนะครับ บวกด้วยสามบวกด้วยเก้านะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามใส่สาม สามบวกแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ใส่สี่ นะครับสิบหกกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก สองตัวล่างออกห้าสามนะครับ สองตัวล่างหลักหน่วยล่างคืออะไรเลขสามใช่ไหมเลขสามอ่ะเลขสามเข้ามาตัวนี้นะครับหลักหน่วยล่างต่อมาสิบหกกรกฎาคมครับ เจ็ด เจ็ดคูอ่าเจ็ด เจ็ดบวกหกบวกด้วยสี่นะครับบวกด้วยห้าบวกด้วยเก้าเท่ากับ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสอง ใส่สอง สองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม นะครับได้สองศูนย์สามนะครับหนึ่งสิงหาคมครับออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง สองตัวล่างออกเก้าสองนะครับ เลข เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาหนึ่งสิงหาคมครับห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่ง สองตัวล่างเก้าสองครับหกบวกด้วยเก้าบวกแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยเก้าบวกด้วยศูนย์นะครับเท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้าใส่เก้า ได้แปดอาวิ่งแปดหกเก้านะครับเรามาดู สิบหกสิงหาคมครับออก เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวละแปดแปดเลขแปดเข้ามาในหลักหน่วยแล้วก็แถมมาหลักสิบด้วยนะครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคม สิบหกสิงหาคมนะครับสี่บวกด้วย ศูนย์บวกด้วยสี่บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสามนะครับเท่ากับ สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้วิ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับแต่ในรู้สึกในงวดนี้จะเข้ามาในหลักนี้นะครับหลักสิบนะครับหลักสิบล่างแทนนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนครับเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างเก้าแปดนะครับเรามาดูกันครับ เก้าบวกด้วยแปดบวกด้วย แปดบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสี่นะครับเท่ากับ สามสิบหก สามหกบวกหนึ่งเป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าใส่ห้า เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามเป็นแปด ใส่แปดได้วิ่งเจ็ดห้าแปดนะครับเรามาดูกัน สิบหกกันยายนครับออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับสองตัวล่างห้าเจ็ดเรามาดูกัน นะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างแถมมาในหลักสิบด้วยห้าเจ็ดนะครับต่อมาสิบหกกันยายนนะครับ สิบหกกันยายนสองสี่สี่ศูนย์แปดสามสองตัวล่างห้าเจ็ดครับสี่บวกด้วยแปดบวกด้วย สองบวกด้วยสองบวกด้วยสองเท่ากับสิบแปด นะครับ สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามเจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ได้วิ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเก้าเจ็ดศูนย์เรามาดูหนึ่งตุลาคมครับ ออกแปดสามเจ็ดแปดเก้าสามสองตัวล่างออกห้าเก้านะครับเลขเก้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับหนึ่งตุลาคมนะครับแปดสามเจ็ดแปดเก้าสามสองตัวล่างห้าเก้าครับสามบวกด้วย สามบวกด้วย สี่บวกด้วยสองบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยหนึ่ง เท่ากับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบแปด สิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสามเป็นเก้า ได้แปดหกเก้านะครับต่อมา สิบหกตุลาคมครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตัวล่างออกสามแปดนะฮะ เลขแปดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาสิบหกตุลาคมครับสิบหกตุลาคม แปดบวกด้วยสองบวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสี่เท่ากับ สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่หนึ่ง ได้วิ่งแปด ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหนึ่งพฤศจิกายนครับห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนครับห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตัวล่างสี่ศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสองบวกด้วยแปดไอ้บวกด้วยหก สี่ สี่ สิบหกบวกด้วยหกนะบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหก เท่ากับ สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด ได้หกสี่เจ็ดนะครับต่อมาสิบหกพฤศจิกายนครับเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งสองตัวละออกสี่หกนะครับ เลข เลขหกมาตำแหน่งของ หลักหน่วย ล่างนะครับแล้วก็เลขสี่มาตำแหน่งของหลักสิบล่างมาสองหลักเลย สิบหกพฤศจิกายนครับเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งสองตัวละออกสี่หกนะครับเจ็ดบวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่บวกด้วยสาม นะครับบวกด้วยห้า เท่ากับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่ สี่บวกแปด สี่ ห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง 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 ใส่สอง สองบวกสาม สองบวกสามเป็นห้าใส่ห้า ได้ เลขวิ่งครับสี่สองห้านะครับหนึ่งธันวาคมก็ออฟหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างแปดสี่เลขสี่มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับหนึ่งธันวาคมครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างออกแปดสี่ นะครับ ศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วย หกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสามเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง ได้ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งต่อมาสักครู่นะครับ ต่อมาสิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะเลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างสิบหกธันวาคมครับสองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับศูนย์บวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ สาม สิบสองนะครับคือบวกด้วยสองบวกด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง เท่ากับ แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ วิ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ สามสิบธันวาคมครับแปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวล่างหนึ่งเก้านะครับเลขเก้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่าง สามสิบธันวาคมครับสามสิบธันวาคม แปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตัวล่างหนึ่งเก้านะครับ ศูนย์บวกด้วยหกบวกด้วยแปดสี่สามสองคือบวกด้วยสองบวกด้วยสาม บวกด้วยสองเท่ากับ เท่ากับสิบสาม สิบสาม สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสอง ใส่สอง สองบวกสามเป็นห้า ได้วิ่งสี่สองห้า สี่สองห้า สี่สองห้ามาดูนะครับ สี่สองห้าใช่ป่ะเมื่อกี้นี้ เราคำนวณกันสี่สองห้านะ สิบเจ็ดมกราคม สี่สองห้าเมื่อกี้นี้สิบเจ็ดมกราคมออกสามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวหนึ่งห้า สี่สองห้าเลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับ แปดบวกด้วยสี่สองแปด แปดบวกแปดบวกด้วย ศูนย์ ห้าสี่ยี่สิบก็คือบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหกบวกด้วย บวกด้วยหกนะครับ ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ ได้เก้าเจ็ดแล้วก็ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็มาดูกันนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์ออก เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะครับเมื่อกี้อะไรคำนวณได้เก้าเจ็ดศูนย์ใช่ปะรู้สึกจะมาสองตัวเลย เก้ามาในหลักสิบ เจ็ดมาในหลักหน่วยเข้ามากลายเป็นว่ามาสองตัวเลยแต่ว่าเราเน้นในส่วนของ หลักหน่วยนะครับเน้นในส่วนของหลักหน่วยล่าง นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะฮะ เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด สองตัวล่างเก้าเจ็ดนะครับอ่าคำนวณต่อ หนึ่งบวกด้วยสี่ บวกด้วย หนึ่งบวกด้วยสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดอันนี้บวกด้วยแปดบวกด้วยหก บวกด้วยหกเสร็จแล้วก็บวกด้วย หลักสิบหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับคือบวกด้วยห้า แล้วเท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกแปด ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดก็เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกอีกสามก็เป็น สามบวกอีกสามก็เป็น หก ได้วิ่งในส่วนของหลักหน่วยห้าสามหกนะครับ ห้าสามหกโอเคนะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งหลักหน่วยล่างนะครับก็ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมหนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับเน้นในส่วนของหลักหน่วยล่างถึงแม้ว่าบางทีมันจะมีในส่วนของหลักสิบ บางทีมันจะมีในส่วนของหลักสิบมาด้วยบางทีเข้ามาสองตัวสองตัวล่างครบเลยนะครับ ก็สิบสี่งวดการคำนวณที่ไม่ไม่หลุดนะครับ ตรงจุดนี้ก็ลองนำมาพิจารณาดูนะครับเผื่อว่าสนใจก็สามารถนำมาไปประกบคู่แล้วลองลองลองนำไปใช้ได้นะครับกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าเวลาผมลงสูตรใหม่อะไรจะได้รู้ก่อนคนแรกๆนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแชร์ลง Facebook ตนเองแชร์ลงไลน์ได้นะครับนะแบ่งปันแก่คนอื่นนะครับแก่คนที่รักตัวเลขเหมือนกันได้นะช่วยช่วยกันประกบเลข นะครับ โอเคครับค่อยๆดูค่อยๆดูนะครับค่อยเปิดดูทีละ ทีละคลิปก็ได้นะครับ รู้ก่อนเลยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ